ทำมือไง
ฮะหนูเป็นคนเก่งเหรอ
ทำมือหน่อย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 
หนูเอามือสองข้างทำคนละอย่างได้ด้วยเก่งจัง
เอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้
อหน่อยหน่อย
โอ้โอ้โอ้สวยเหรอโอ้กำไรนี่สวยเหรอ
สวยสวยอยู่ไหนลูก
สวยแล้วจะถอดออกอ๋อไม่เอารำคาญ
อะไรสวยลูกสวยเออ
อะไร รำคาญเหรอ รำคาญเหรอ โอ้เอาเจอเจอ เออ เออ
น้องเก่งด้วย
เออ
ร้องเพลง เออร้องเพลงหนูชอบร้องเพลง
เออ
เจอเลย
หนูชอบร้องเพลง
อืม
ใช่ไหมลูกหนูชอบร้องเพลง
ชอบร้องเพลงเหรอฮะฮะน้องอิ่มชอบร้องเพลง เออเออ
อื้อหือ
เออ โอ้โห
โอ้โมให้อาม่าฟังใหญ่เลย
โอ้จะหงายจะหงายจะหงาย
โม้จนยังไง
เก่งเลย
ชอบร้องเพลงใช่ไหมลูก
จะหงายแล้ว
อาจารย์จ้าจ้า อ๋อไหนมาดู
อาจารย์
หนูชอบร้องเพลงใช่ไหมลูก
เออเออ เหรอ โอ้โห เก่งด้วย
เอาหน่อยไปเกะกะถอยไปเกะกะเนาะ เอ๊ะฮะ เนาะ เออ โอ้ โอ้เออเออนี่เอาเอาใคร
ใครนอน
โอ้มีคนนอนหลับอยู่ตรงนี้ ฮะ เนาะเอ๊ะใครมามองใหญ่เลยมองหาใหญ่เลยเอ๊ะอากงอย่าบังเซ่จะดูโอ้เอออาเจก อาเจกนอนหลับอยู่
น้องเองมา
ซากุระงิมาแล้วซากุระงิตื่นแล้วหัวแดงไอ้หัวแดงซากุระงิตื่นแล้ว ซากุระงินอนต่อไม่สน นอนต่อ ฮะ น้องอิมครับ น้องอิม ฮะ น้องอิม
ตาตาตา
อ่า
ฮะ โอ้เล่นกล้องเหรอโอ้
จับมือดิจับมือจับมือ
โอ้ หนูเป็นคิงคอง
จับมือปากแปะ
โอ้
เอาว่าว่าให้
โอ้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 เนาะ
อาม่าดูดิว่าว่า
เออแล้วบ้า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  บ้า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 
นี่เอาว่าว่า
บ้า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 
ทำดิลูก
บ้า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  บ้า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  บ้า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 
ง่วงแล้วมั้ง
งงไม่ทำเหรอฮะ เอามองหน้ากัน ยังจำไม่ได้
ใคร
เอาว่าว่า
อยากจะทำก็จะทำอย่ามาบังคับไม่ชอบการบังคับโอ้
เนี่ยบายบายก็ได้นะแต่ไม่ยอมทำ
ไม่ชอบใครบังคับอยากทำทำเอง
ว่าว่าดิ
โชว์
โอ้เหรออ๋อโอ้ อ๋อ อ๋อ หนูทำแบบนี้เหรออ๋ออ๋อ
จะให้เหล่าม่าทำเหรอลูก
เอาแหวนเอาแหวนเอาหนูอยากได้แหวน อืม อ๋อเอาแหวนเอาแหวนนะเนาะโอ้ นั่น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 
ไม่ไปปลั๊กไฟ
เอ้ย
ไม่เอาปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟตรงนี้
เดี๋ยวปลั๊กเดี๋ยวไฟดูดไม่เอา
ถ้าพ่อจะช่วยฉันจริงๆ เขาคงมาเอง
อะไรคะ นั่นนั่นนั่น
เขาไม่มา ฉันไม่ไป
ไม่ไปปลั๊กไฟนะหนู